สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ไทญ้อ studio นะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวพระรถสิพาพี่น้องไปเฮ็ดบุญครับผม มื้อนี้เป็นวันพระใหญ่นะครับผม วันเก้า เลยสิพาไปเฮ็ดบุญอยู่นี่แหละครับ วัด พระธาตุจำปาเนี่ยบ้านเสาเล้าเนี่ยครับผม ตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมครับผม นี่ เด็กน้อยไปก่อนแล้วครับผม เด็กๆไปก่อนแล้วเราเดินตามหลังไปนะครับเนาะเดี๋ยว ไปชมพาพี่น้องไปชมบรรยากาศนะครับผม วิถีทางวิถีคนญ้อนะครับผม มีวิธีการใส่บาตรหรือว่าเฮ็ดบุญอย่างจั่งใดครับผมพิธีการ คนก็มาหลายแล้วครับผมเข้าไปในวัดแล้ว ครับเนาะ เตรียมใส่แล้วครับผมยืนท่าแล้วครับ ไปใส่เนาะบัดนี้คนน้อย เห็นบ่ครับคนน้อยนั่งท่าแล้วครับ มีบักโป่งมานำครับผม คนก็เต็มนะครับพี่น้อง คนหลายเด้ครับ หลายเติบครับคน นะ เฮ้ย พระเพิ่นก็เริ่มบิณฑบาตแล้วครับผม เอาละครับเดี๋ยวส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับ ผู้ใดเป็นผู้ใด โมเดลครับ นี่ครับบรรยากาศครับ เบิ่งเอาเด้อครับผู้รูปไผกับวิดีโอผู้ใดกับ <laughs> สิฮอดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมใส่บาตรกันเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับบรรยากาศครับ หลายครับคนมาหลายครับ นี่พี่น้องพุ่นเนาะ หลายครับ เอ้ยมาฮอดเฮาแล้วครับ สาธุครับ สิไปนั่งอยู่ข้างล่างล่ะ นี่คนน้อยครับผม เตอร์ เตอร์มาใส่บาตรกับพ่อมาเร็ว มาเร็วลุกขึ้นลุก ลุกขึ้นลุกขึ้นมาใส่บาตรกับพ่อมาโอเค มายืนหน้าพ่อนี่มา มายืนหน้าพ่อนี่มาดิมานี่เร็ว มาเร็ว ครับพี่น้องครับก็เป็นอันว่าใส่บาตรเรียบร้อยแล้วครับผม คนน้อยก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวก็สิถ่ายต่อวิดีโอต่อครับ ไปลงช่องเนี่ยครับว่างๆ หลายเติบเนาะครับ จะขึ้นวัดเนาะนะครับ ภาพบรรยากาศนะครับผม สุดๆเลยครับ เก็บภาพบรรยากาศไว้นะครับเนาะ ไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งครับผม นี่ครับมาต่อครับผมมาสากสิมาต่อทั้งหลังนะ <laughs> เอาครับผมได้บุญคือกันครับมาสามาไหว้กันครับเฮ็ดบุญครับ เออครับผมเรียกบ่แล้วนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศ เนื่องจากมื้อนี้เป็นวันพระใหญ่ครับผมก็เลยมีสาธุชนนะครับผมญาติธรรมหลายพี่น้องหลายคนครับมา เฮ็ดบุญนำกัน ใส่บาตรนะครับ ก็สาธุบุญนำกันเด้อครับเด้อผู้รับชมก็ได้ นี่ก็เทิงๆก็สิมี คนใส่บาตรข้างเทิงก็มีครับพี่น้อง เดี๋ยว นี่ครับผมใกล้สิเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวก็ต่อไปก็สิเข้าพิธีการนะครับ นี่ก็รุ่นพี่นะครับผม พี่สมนึกนะครับ อยู่ดีมีแฮงครับผม สวัสดีอ้าย อยู่ดีมีแฮงเนาะ ครับผม ครับผม ก็สิเรียบร้อยแล้วครับผม บรรยากาศโดยรวมนะครับผม โอ้ ครับผม เป็นที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราสิถ่าวิธีการนะครับเนาะ อันนี้ก็คืออยู่ที่วัดพระธาตุจำปานะครับผม วัดบ้านเกิดของบ่าวพระรสครับผม ต่อไปก็สิเป็นการถวายของนะครับเนาะ จ้าน้ำแล้วเหรอ ได้เมียแล้ว อีทางเมเลย โอ้ เรียบร้อยแล้วครับผม กลับไปแล้วครับ คนน้อย อันนี้บรรยากาศโดยรอบนะครับเนาะ <laughs> ครับผม นี่ก็คือศาลาการเปรียญนะครับผม ที่หลวงตาบุญชื่นเพิ่นเป็นผู้สร้างนะครับผม ศาลาการเปรียญหลังนี้แหละครับผม ก่อนที่เพิ่นสิบวชครับ ก็เลยเพิ่นก็สร้างหลังนี้เสร็จปุ๊บ เพิ่นก็บวชเลยครับผม เหลือแต่ผมเลยบัดนี้เนาะ โอ้ เพิ่นกลับก่อนก็มีครับผม เพิ่นใส่บาตรแล้วเพิ่นก็หยาดน้ำเลยครับ เพิ่นก็บ่ต้องถ่าร่วมพิธีการข้างในครับผม เพิ่นถวายเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเราสิไปกราบองค์พระธาตุก่อนนะครับเนาะ ขอพรก่อน แล้วเราจั่งสิกลับครับผม เดี๋ยวเข้าไปกราบองค์พระธาตุให้เรียบร้อยก่อนนะครับเนาะ มาแล้วก็พาพี่น้องไปกราบพระก่อนครับ นี่ครับองค์พระธาตุครับผม อายุ 100 กว่าปีครับผม อุโบสถยังบ่แล้วนะครับเนาะ อุโบสถยังไม่เสร็จนะครับผม ซุ้มประตูงามครับพี่น้องครับ สวยครับ โอเคนะครับแล้วก็ สำหรับทริปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับสาธุบุญนำกันเด้อครับเด้อสวัสดีครับ ครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วครับผม เข้ามากราบองค์พระธาตุจำปาแล้วครับผม องค์พระธาตุจำปาก็มีลักษณะการสร้างคล้ายๆองค์พระธาตุพนมครับผมลักษณะการสร้างนะครับทั้งซุ้มทั้ง อย่างนะครับผม อันนี้เป็น คำกราบนะครับผมคำกราบไหว้นะคำไหว้พระธาตุนะครับเนาะ ครับผม